ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มีสินค้าตัวใหม่ที่อยากจะมานำเสนอมากๆแล้วก็ถูกใจมากๆเลยนะคะนั่นก็คือ พระสถูปมินิ เป็นผู้พระสถูปผู้นะคะที่สามารถเอานำมาแขวนไว้นะคะ นะคะตามรถนะคะที่รถก็ได้หรือว่าในกระเป๋าในย่ามนะคะในเป้ หรือว่าจะนำติดตัวไว้ก็ก็ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นพระพระสถูปจำลองนะคะ เห็นเล็กๆแบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่างานที่เขาทำมาเนี่ย เรียกว่าไม่ต่างกับงานชิ้นใหญ่เลยนะคะ นะคะ ถ้างานชิ้นใหญ่ที่หลายๆท่านอาจจะเคยได้มาเป็นลูกค้ากันนะคะ อย่างอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นงาน ขนาด สิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ นะคะ คือเก็บรายละเอียดของงานเนี่ยเรียกว่าไม่ต่างกันเลยนะคะ เรื่องของรายละเอียดของเอ่อตัวพระสถูปนะคะ มีอัญมณีประดับนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ด้านในเนี่ยมีบรรจุ มนตรามนตราที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญของชาวทิเบตเนปาลหรือว่าชาววัชรยานนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นมนต์ที่หลายๆท่านอาจจะรู้จักนะคะ ก็คือโอมมณีปัตเมโฮมนะคะ เป็น มนตราอันศักดิ์สิทธิ์ของวัชรยานของเอ่อพระอวโรติเกศวรนะคะ ไว้เดี๋ยวมีโอกาสจะนำบทความมาลงให้นะคะ สำหรับพระสถูปอันนี้นะคะ ผู้ที่เคยเป็นเจ้าของพระสถูปแบบรูปลักษณ์ที่นำไปบรรจุจริงได้ อันนี้ก็จะไม่ต่างกับ ขนาดใหญ่เลยนะคะ ต้องบอกไว้เลยว่าคุณสมบัติของเขาเนี่ยเราสามารถที่จะนำ อาจจะไม่ใช่พระธาตุนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ คำสอนบท บทพระคาถาพระสูตรหรือว่าบทสวดมนต์อย่างบ้านเราก็จะเป็น บทสวดมนต์ต่างๆนะคะเราก็บทคาถาต่างๆเราก็สามารถที่จะนำมาใส่กระดาษเล็กๆแล้วก็มาบรรจุนะคะในพระสถูปนี้ได้นะคะ พระสถูปนี่ความหมายนี่ดีมากๆนะคะ คือชาวเอ่อจริงๆเนี่ยตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลแล้วพระพระสถูปเนี่ยเขามีแทนค่าว่าเปรียบเหมือนเป็นพระวรกายขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ซึ่งในนี้จริงๆมีเขียนไว้เหมือนกันนะคะว่าเป็นพระวรกายแทนค่าเป็นจักรวาลจักรวาลมีดวงดาวต่างๆที่มันที่เอ่ออยู่ในร่างกายของเรามีค่าแทนค่าเป็น จุดต่างๆอะไรยังไงบ้างนะคะ สามารถหาอ่านได้นะคะ และที่สำคัญไม่ใช่เพียงแค่ว่าพระสถูปเนี่ยมีความหมายแค่เป็น ตัวแทนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะคะ ยังมีค่ายังแทนค่าความหมายของพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เราจะสังเกตเห็นว่าพระสถูปที่บรรจุหรือว่าสร้างในสถานที่ต่างๆเนี่ยเขาจะมีการบรรจุพระธรรมพระสูตรพระคัมภีร์ พระไตรปิฎกต่างๆลงไปนะคะในในพระสถูปเพราะเขาเหมือนแทนค่าว่าการเราได้นำ คัมภีร์หรือคำสอนต่างๆไปเนี่ยก็เปรียบเหมือนเป็นคำสอนที่แทนค่าเหมือน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะเป็นการระลึกนึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ จริงๆความหมายมีมีหลายอย่างมากนะคะไม่ว่าจะเป็นการแทนค่าเรื่องของธาตุทั้งห้านะคะ ดูงานนี้ก่อนเลยละกันนะคะเดี๋ยวรายละเอียดก็หาอ่านได้ในเพจนะคะ อันนี้นะคะเป็นพระสถูปมินิที่เราสามารถพกติดตัวได้นะคะเอาไปแขวนหน้ารถก็ได้นะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรไปแขวนหน้ารถแล้วเราก็อาจจะใส่บรรจุคำสอนลงไปในนี้ได้นะคะไม่ถึงบรรจุพระสูตร พระคาถาอะไรต่างๆนะคะ งานนะคะสวยมากนะคะอันนี้จะเป็นผู้ผู้ห้าสี ผู้ห้าสีก็ แทนค่าเป็นธาตุทั้งห้า นะคะเป็นเฉดสีที่ทางวัชรยานเนี่ยเขาจะเน้นมากเฉดเฉดสีทั้งห้านะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเงื่อนมงคลเงื่อนอนันตภาคนะคะเงื่อนเอ่ออย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะไม่มีปมนะคะเงื่อนไร้ปม อันนี้เป็นวัชระนะคะวัชระสี่แฉก นะคะ ด้านล่างนะคะก็ อันนี้เป็นงานโลหะหมดเลยนะคะด้านล่างเขาก็จะมีเอ่ออักขระ ของเอ่อมองไม่ค่อยเห็นนะคะ <laughs> ก็งานข้างล่างก็สวยนะคะไม่ไม่ขี้เหร่เลยนะคะแล้วก็วัสดุนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นโลงานโลหะนะคะ ตรงกลางนะคะนี้ก็จะเป็นมนตรานะคะใส่แทนค่าเป็นพระธรรมนะคะก็มีตัวผู้ห้อยมีทั้งหมดกี่สีมีสามสีค่ะ อันนี้สีเงิน สวยไปคนละแบบ สีเงินนะคะก็เขาก็จะเอาโลหะมาชุบเงินนะคะ และอันนี้เป็นทองแดงลมควัน นี่ <laughs> ถ้าหลายท่านจะทักว่าพอได้ดูคลิปนี้จะมีเสียงจิ้งจกนี่แสดงว่า เป็นสตูป้าจริงๆไม่ผิดนะคะ <laughs> ไม่ได้เลี้ยงค่ะมาตามธรรมชาติ อันนี้นะคะเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นสีทอง สีเงิน และสีทองแดง มีความสวยคนละอย่างแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะคะ และที่สำคัญพระสถูปแต่ละอันนะคะต้องบอกไว้เลยว่าสามารถที่จะถอดชิ้นส่วนของพระสถูปเพื่อที่จะนำมาบรรจุคำสอนบรรจุบทพระคาถาต่างๆลงไปเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆได้ในนี้นะคะ เห็นเล็กๆแบบนี้นะคะก็ถอดชิ้นได้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะคะก็ไม่ยากอะก็หมุนมา นะคะ อ่าก็สามารถจะถอดออกมาแล้วก็เอ่อนำคือเขาจะแยกชิ้นออกมาเลยนะคะนำออกมา ใส่ อะไรลงไปข้างในได้นะคะ ใส่คำสอนใส่พระสูตรบทคาถาพระคาถาต่างๆ จริงๆข้างในก็คือเป็นแค่บิดเกลียวธรรมดาเนี่ยค่ะ สักครู่นะคะ อุ้ยอ่ะ นี่ ตรงนี้เป็นอะคริลิกนะคะอะคริลิก ถอดชิ้นได้หมดเลยทุกชิ้นส่วน คืองานโอเคหมดเลยค่ะ งานสวยหมดเลยทุกจุดเลย นะคะ งานสวยหมดเลย พู่ก็นิ่มๆนะคะ นี่ก็ถอดออกเป็นชิ้นส่วน สวยค่ะ สวยค่ะ ดูแล้วจะได้ละ คือถ้าได้อุดหนุนได้มาเป็นเจ้าของจะไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ เขาก็จะใส่มาเป็นรูปลักษณ์แบบนี้ นี่ เดี๋ยวจะทำเป็นแบบว่าสำหรับท่านที่ต้องการสะสมเป็นคอลเลกชันนะคะ ก็คือซื้อสามเลยนะคะ แล้วก็จะได้ราคาที่แบบถูกลงนะคะ สามชิ้น นี่ ค่ะ ก็ ลองดูนะคะ ถ้าเกิดท่านใดที่ มีพระสถูปองค์ใหญ่แล้ว ต้องมีพระสถูปจิ๋วนี้นะคะ เอาเก็บไว้นะคะ ติดตัวนะคะ มันน่ารักมากเลยค่ะ โอเค งั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ไว้เดี๋ยวมี สินค้าอะไรมาแนะนำนะคะ ก็จะ มานำเสนอนะคะ ถ้าดูจาก YouTube ก็ฝากเข้ามากดติดตามให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ยอดคนติดตามอยู่ประมาณนับอยู่แล้วสองคนเองค่ะ นะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ